ไม่เคยจะด้อยกว่าเขาทุกคนเลยเขาเลือกเขาหัวกระเด็นแต่เรามี
วันนี้ไม่ขออะไรมากขอองค์เดียววันนี้
อะไรโดนหมด
เรามี
65
นี่ครับพี่บอย
ตังมา
สรุปรถได้ยังรถอะ รถดิวจบไหมรถอะรถบีเอ็มอะ
ไม่ได้ต่อบ้านไปแลก
เรา
เอา
แล้ว
บีเอ็ม
บ้านไปเลย
บ้าน
ขาย
พร้อมพระ
เราตังไม่อื่นเขา
อันนี้ 10,000จบ เมื่อกี้คือจบแล้ว10,000ไม่ต้องอะไรแล้ว เปิดมา12,000อันนี้ผมบอกว่าอ้ำเอง
อ้ำเอาให้นี่500นะเมื่อกี้นะ
ถ้าไม่ใช่น้องไม่ให้จริงๆนะ
ครับ 10,000เอาจบ
เอาพี่แบ่งให้องค์
นี่เพราะว่าจ่อจบเพราะว่าอันนู้น 12,000 ไม่ได้อันนี้10,000เอาอันนี้ขอใช้อันนี้พูดตรงๆอ่ะ
อ้ำถอนให้นี่เลย
ให้น้องให้น้อง
10,000อ่ะ
ไม่มีตังค์ซื้อไม่มีตังค์
มันโดนมันทุบน่วมอยู่เงี้ยบัส
ทุบอะไรแล้วอุ้ย
มันทุบทุกวันนะ
ซื้อเต็มละมั้ง
ไม่เอาแถมลูกค้าล่ะ
ทุบทุกวัน
ใส่แล้วดูสวยหน่อย
เฮ้ยเมื่อกี้ผมไม่ได้ให้เหรอ
ได้ดิ
ครับ
ไม่มีใครนั่ง
2 3 4 5 6 7 8 9 10
นั่นแจ็คปุ๊บ ขึ้นแล้วครับ ไม่ใช่ นี่55นี่
อย่าไปทำหน้าอย่างนั้นดิครับแบ่งน้องกัน1 2 4 5 6 7 8 9 10ไป
ขายมือจับ